ผู้สาวส่ำน้อย
สาวแหล่บ้านนา
สาวแหล่บ้านนา <laughs> ผู้สาว Sweden สาวแหล่บ้านนาค่ะ ชื่อเอเวอรีน กับชื่ออลีดพู้นเด้อ เออ พาย่างนี่ พาผู้เฒ่าย่าง <laughs> สาว สาวๆ เก็บกินอะไรเหรอ
หรือว่าลองปล่อยเสียงเลยก็ลองไป
<laughs>
มันลองได้อยู่คราวหนึ่ง
มาเลาะป่าค่ะพี่น้อง เดินทาง เดินป่า
มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาชมบ้านเรือนค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศ พี่น้องชาวเมืองborosค่ะ Sweden Sweden พี่น้อง นำทีมโดยสาวแหล่บ้านนาค่ะ น้อยๆ สองคนนี่ล่ะ อยากมาเล่นน้ำว่าซั่น ไปบาดนี้ฮอดแล้วเด้บาดเนี่ย มาเล่นน้ำอยู่ที่ทะเลสาบค่ะ ใกล้ๆ บ้าน ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดแอมแซมค่ะ จักเพิ่นมาแต่ไสแหน่มาเล่นน้ำแบบครอบครัว เป็นตาม่วนคักพี่น้อง แตกสวดสวดอยู่ ถ้าอยู่บ้านเฮาก็คือสิขายปิ้งไก่ตำบักหุ่ง ขายของเต็มที่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ้านเพิ่นบ่มีดอกค่ะ ไผอยากหยังก็เอามากินเอง นอนตากแดดอยู่ อุ้ย จะแม่นเป็นตาฮ้อนนำ พาพี่น้องเบิ่งค่ะ วิวงามงาม ย่างเข้ามาทางในพี้ค่ะพี่น้อง แดดร่มลมตก ในระหว่างเกาะข้างหน้านี้นะคะ เป็นวิวแบบงามอีหลีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาย่างสูดอากาศ สุดๆ ไปเลยค่ะ มื้ออื่นเฮาก็ไปทำงานกันแล้ว อีกบ่กี่มื้อเฮาก็เดินทางกลับประเทศไทยล่ะค่ะ ให้กำไรชีวิตเจ้าของแหน่พี่น้อง มาย่างเลาะย่างเบิ่งบ้านเพิ่นค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ